งานตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะเขาเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่เป็นงานผ้าทอที่ไม่ใช่งานผ้าพิมพ์ลายนะแล้วแบบเอามาออกแบบเขานะคะเป็นงานคอกลมค่ะนะคะแขนสั้นน่ารักมากมีดอกไม้ติดแบบน่ารักน่ารักค่ะนะคะแต่ไฮไลท์สำคัญของเขาไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ไฮไลท์สำคัญคือคุณพี่จ๋า คุณพี่ดูงานเทหลังนะคะตัวนี้ค่ะนะคะเทหลังแบบนี้ร้านอื่นไม่ค่อยตัดแล้วค่ะเพราะว่ามันตัดยากแล้วมันใช้ผ้าเปลืองมากๆนะคะแต่เพื่อความสวยความชิคแล้วก็คำว่าดูแบบว่ามีอะไรอะไรอ่ะมันน่ารักมากๆค่ะนะคะแล้ววันนี้แบบเอาเสื้อผ้าฝ้ายไทยทอตัวนี้นะคะเป็นงานอัดกาวเรียบร้อยนะคะตัวนี้เอามาจับโปรโมชั่นให้เป็นราคาสุดพิเศษแหม่มขึ้นราคาหน้าจอชัดเจนนะคะตัวนี้199 บาทค่ะ เนี่ยแหม่มให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะมีทั้งหมด4สี F 4สีไปเลยราคานี้ค่ะนะคะ F 4สีไปเลยนะคะงานของเราเป็นงานผ้าฝ้ายไทยแล้วก็เป็นงานผ้าทอ 100% นะคะไม่ใช่งานผ้าพิมพ์ลายค่ะนะคะย้ำเลยว่าไม่ใช่งานผ้าพิมพ์ลายนะคะแหม่มอัดกาวให้เรียบร้อยด้วยนะคะมาตรฐานของที่ร้านต้องอัดกาวด้วยค่ะนะคะรุ่นนี้นะคะ มีไซส์นะคะ34ถึง44นะคะเดี๋ยวขยำโชว์ก่อน จะได้มั่นใจว่างานผ้าฝ้ายไทยของแท้นะคะมันต้องไม่ต้องรีดมันต้องไม่ยับค่ะนะคะดูนะคะแหม่มขยำเลยนี่ปึ๊บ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 แบบนี้เลยค่ะขยำแบบนี้เลยค่ะนะแล้วดูนะคะ เขาไม่ต้องรีดจริงเปล่านี่เลยค่ะไม่ได้มีการตัดต่อภาพนี่คือเรียวเรียวเลยค่ะนะคะผ้าฝ้ายไทยเป็นงานผ้าทอตัวนี้ซักแล้วไม่ต้องรีดสีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะงานสีแยกซักกับงานสีงานขาวแยกซักกับงานขาวนะคะจับโปรโมชั่นให้ตัวนี้199 บาทวันนี้เสิร์ฟ4สีเอาไปเลย199 บาทค่ะนะคะนะคะได้แบบให้ดูทุกสีนะคะมีสีอะไรบ้างนะคะสีที่แหม่มใส่ค่ะสีที่1ค่ะเขาเรียกว่าสีออกโอโรสค่ะนะคะทุกตัวจะเป็นงานทอแบบ two tone color อันนี้จะเป็นงานเหลือบเป็นเหลือบ two tone กับสีโอโรสนะคะเขาจะออกแบบอมส้มนิดๆค่ะตัวนี้ค่ะนะคะตัวที่แหม่มใส่พิมพ์รหัสลอลิงบอใบไม้และก็ตามในไซส์ค่ะนะคะลอลิงบอใบไม้และก็ตามในไซส์นะคะตัวนี้นะคะมีไซส์34 36 38 40 42และ44ค่ะนะคะพิมพ์รหัสนะคะลอลิงบอใบไม้และก็ตามด้วยไซส์ค่ะน้องขิมเพิ่มโบด้วยลูก น้องขิมเพิ่มโบหน้าจอลูกนะคะ ลอลิงใบไม้นะคะมีไซส์34ถึง44นะคะเป็นงานผ้าฝ้ายไทยแล้วก็เป็นงานผ้าทอด้วยนะคะตัวนี้ค่ะสวยๆเลยนะคะ มาเลยนะคะคุณพี่ขานะคะลอลิงบอใบไม้และก็ตามด้วยไซส์นะคะแหม่มอกจริงรวมมา34แหม่มใส่ไซส์34แบบไม่เผื่อไซส์นะคะแต่ว่าถ้าใครชอบหลวมก็แหม่มก็สามารถเผื่อไซส์ได้นะคะสังเกตว่าอกมันจะพอดีเป๊ะเลยแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะไม่มีส่วนเกินเลยค่ะเป๊ะแบบนี้เพราะว่ามันใส่แบบพอดีไซส์ถ้าใครชอบหลวมๆสบายๆเผื่อไซส์ได้เลยเพราะจริตในการใส่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ใส่แบบอกจริงรวมมาเลยไม่เผื่อค่ะยกแขนขึ้นนะคะโบกมือ bye bye ได้สบายมากค่ะทำงานได้ปกติออกกำลังกายได้นะคะตัวนี้นะคะแต่ว่าถ้าชอบหลวมก็เผื่อไซส์ได้ค่ะนะคะไซส์34หน้าผ้า34ไซส์36หน้าผ้า36เสื้อของเรามีเป้านมค่ะจะไม่คับไม่ตึงนะคะไม่ต้องกลัวรั้งค่ะนะคะเป็นเทคนิคการตัดของช่างการวินนะคะสีที่1ค่ะตัวนี้นะคะเป็นสีโอโรสนะคะพิมพ์รหัสลอลิงบอใบไม้และกระต่ายในไซส์สีโอโรสค่ะนะคะสีที่2นะคะตัวนี้นะคะเป็นสีม่วงค่ะ ลอลิงจอจานตัวนี้เป็นสีม่วงค่ะนะคะลอลิงจอจานตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะจะโปรโมชั่นให้ตัวนี้199 บาทค่ะ199 บาทถ้าแหม่มบอกว่า ไม่ใช่งานพิมพ์ลายก็คือไม่ใช่งานพิมพ์ลายไม่ต้องกลัวแหม่มไม่โกหกค่ะนะคะยืนหยัดทุกวันนี้เพราะว่าไม่โกหกลูกค้าพูดตรงๆแบบนี้เลยนะคะลอลิงจอจานตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ทุกตัวแหม่มอัดกาวให้เรียบร้อยค่ะตัวนี้199 บาทราคาส่งให้ตั้งแต่ตัวแรกแม่ๆรับไปขายต่อเปิดราคาได้สบายๆเลยค่ะนะคะลอลิงจอจานมีไซส์34ถึง44นะคะสีม่วงค่ะค่ะรับพิมพ์มาเลยค่ะนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเขียวปีกแมลงทับค่ะนะคะสีเขียวปีกแมลงทับตัวนี้นะคะพิมพ์รหัสลอลิงยอยักษ์ค่ะสีเขียวค่ะนะคะเขียวสวยมากเหลือบนะคะเก๋ๆงานผ้ารุ่นนี้คือแหม่มจะทอ two-tone color เส้นยืนกับเส้นพุ่งจะคนละสีกันแล้วเวลาใส่เขาจะมีความเหลือบเหมือนผ้าไหมแต่เขานุ่มค่ะเพราะว่าเขาเป็นผ้าฝ้ายนะคะและไม่ต้องรีดนะคะตัวนี้ค่ะนะคะสีเขียวปีกแมลงทับหรือเขาเรียกว่าสีเขียว turquoise ตัวนี้ลอลิงยอยักษ์และก็ตามในไซส์มีไซส์34ถึง44 199 บาทค่ะนะคะและสีสุดท้ายนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองค่ะนะคะสีเหลืองตัวนี้นะคะคุณมี่ขาเหลือบเหลืองนะคะเขาจะเป็นสีเทาเหลือบเหลืองค่ะแบบเรียกว่าสีเหลืองนะคะแต่เหลืองนะคะแบบจะมีแค่ไซส์34 36 38 42ค่ะที่เหลือหมดนะคะสีเหลืองนะคะจะมีแค่ไซส์34 36 38 42 199 บาทเรียนเชิญค่ะสวยมาก เขาจะเป็นงานเทด้านหลังแบบนี้นะคะชายเสื้อด้านหลังจะเป็นงานเทแบบนี้แล้วเวลาใส่เขาจะคลุมสะโพกแล้วก็เก๋แล้วก็สวยค่ะนะคะย้ำเลยว่าเป็นงานผ้าฝ้ายไทยแล้วก็เป็นงานผ้าทอทุกตัวอัดกาวเรียบร้อยนะคะลงตามไซส์หน้าผ้านะคะไซส์34หน้าผ้า34ไซส์36หน้าผ้า36นะคะชอบพอดีตัวแบบที่แหม่มใส่ไม่ต้องเผื่อไซส์ชอบหลวมสบายๆบวกเพิ่ม 1-2 นิ้วจริตการใส่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะนะคะลอลิงรอเรือตัวนี้นะคะเป็นสีเหลืองสวยๆค่ะพี่มาเลยค่ะนะคะสวยมากค่ะนะคะ F ได้เลยนะคะ3สี4สีเลยค่ะนะคะที่แหม่มใส่นะคะเป็นสีโอโรสนะคะสีโอโรสนะคะพิมพ์รหัสลอลิงบอใบไม้สีโอโรสค่ะนะคะสีโอโรสนะคะเป็นรหัสลอลิงบอใบไม้สีโอโรสค่ะนะคะลอลิงจอจานนะคะตัวนี้เป็นสีม่วงค่ะนะคะลอลิงจอจานเป็นสีม่วงนะคะลอลิงจอจานเป็นสีม่วงค่ะนะคะและลอลิงนะคะยอยักษ์ค่ะตัวนี้เป็นสีปีกแมลงทับหรือเขาเรียกว่าสีเขียวนะคะลอลิงยอยักษ์ค่ะตัวนี้เป็นสีเขียวค่ะนะคะลอลิงยอยักษ์เป็นสีเขียวนะคะลอลิงรอเรือตัวนี้เป็นสีเหลืองค่ะนะคะลอลิงรอเรือตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะสวยๆใครรับพิมพ์มาเลยค่ะนะคะลอลิงรอเรือตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะคุณพี่ขาสวยๆเลยนะคะใครรับพิมพ์มาเลยค่ะนะคะและที่สำคัญตัวนี้ยังไม่ได้จบแค่นี้กางเกงที่แหม่มใส่มาดูเลยค่ะนะคะกางเกงตัวนี้ตัดมารอบละ 3,000 ตัวใช้เวลาในการขายไม่เกิน7วันหมดเกลี้ยงค่ะนะคะมาดูนะคะว่ามีดีตรงไหนจ๊ะนะคะซูมล่างจ้ะ กางเกงของเราเป็นงานผ้าฝ้ายไทยแท้ไม่ใช่งานไหมลาวเนื้อผ้าจะมีน้ำหนักค่ะและก็ทิ้งตัวดีมากๆสังเกตเวลาแหม่มเดินนะ เขาจะทิ้งตัวค่ะ เขาจะมีน้ำหนักดีค่ะ แล้วเขาจะนั่งเขาจะไม่ยับค่ะ แล้วเขาไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้เป็นงานผ้าฝ้ายไทยแท้ มีกระเป๋าล้วงสองข้าง สะโพกบวก10ความยาว36นะจ๊ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาขายกันราคาทั่วๆไปนะจอปกตินะคะ เขาขายกันทั่วๆไปเท่าไหร่รู้ไหม ให้ดูเนื้อผ้าแบบใกล้ๆจะได้มั่นใจ 1,000,000%ค่ะนะคะ เขาเป็นงานผ้าฝ้ายไทยแท้ๆ เป็นงานผ้าทอนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มค่ะ ซักแล้วไม่ต้องรีดค่ะ ไม่เงา ไม่ลื่น ไม่มัน และไม่ร้อนนะคะ ตัดแบบอัดกาวให้เต็มตัว สะโพกบวก10 ความยาว36 กระเป๋าล้วงสองข้าง จากตัวละ 1,500 1,200 ไม่ขาย วันนี้จัดโปรโมชั่นให้259 บาทเท่านั้นค่ะ กางเกงตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้นะคะ พิมพ์รหัสรอเรือดอเด็กและก็ตามในไซส์นะคะ รอเรือดอเด็กตัวนี้นะคะ มีไซส์นะคะ26 28 30 32 34 36 259 บาทกางเกงนะคะ และ รอเรือดอเด็กไซส์38 289 บาทค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ พิมพ์รหัสรอเรือดอเด็กและก็ตามในไซส์ค่ะรับพิมพ์มาเลยค่ะนะคะ รอเรือดอเด็กและก็ตามในไซส์นะคะ26 28 30 32 34 36นะคะ259 บาทเรียนเชิญค่ะนะคะ กางเกงสวยมากแล้วก็ใส่สบายมากๆค่ะนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่แหม่มขออนุญาตนำเสนอนะคะคือตัวนี้ค่ะนะคะ กระโปรงทรงสอบค่ะ ขอใส่มีไหมนะคะ กระโปรงทรงสอบตัวนี้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายไทยเหมือนกันค่ะนะคะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายเหมือนกับงานผ้าพื้นทั่วๆไปของแหม่มทุกตัวนะคะ คือตัวนี้ค่ะนะคะ กระโปรงทรงสอบตัวนี้พิมพ์รหัสนะคะมอม้างองูและก็ตามด้วยเอวค่ะนะคะ กระโปรงทรงสอบตัวนี้นะคะ ความยาว 25 นิ้วค่ะนะคะสะโพกบวก10เหมือนเดิมค่ะนะคะ เคยใส่ผ้าถุงไซส์อะไร F ตามไซส์เดิมนะคะ พิมพ์รหัสนะคะมอม้างองูและก็ตามด้วยเอวค่ะนะคะมอม้างองูนะคะ มีเอวนะคะ26ค่ะ28ค่ะ30ค่ะ32 34และ36ค่ะนะคะ พิมพ์รหัสมอม้างองูและก็ตามด้วยเอวเดี๋ยวแหม่มใส่ให้ดูแป๊บเดียวค่ะคุณมี่ขาสวยมากค่ะรุ่นนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวแหม่มใส่ให้ดูนะคะ กระโปรงทรงสอบค่ะ F บางคนละ5ตัว6ตัวเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าโหน้องแหม่มพี่รอมานานมากพี่ยิ่งกลัวมันจะแพงนะเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายทอนะคะแหม่มบอกเลยว่ากระโปรงธรรมดาเขายังขายราคาแพงกว่านี้เลยค่ะนะคะ แต่ตัวนี้เป็นกระโปรงที่เป็นงานผ้าฝ้ายไทยนะคะ แล้วก็เป็นงานผ้าทอด้วยค่ะ คุณพี่คะ สวยมาก สะโพกบวก10นะคะแหม่มไม่ทำเล็กนะคะ มาเลยนะคะ คุณพี่ขาดูนะคะ นี่คือกระโปรงน้องสุ่มล่างสิลูก กระโปรงที่เป็นกระโปรงทรงสอบ เป็นงานผ้าฝ้ายไทยแท้เป็นงานผ้าทอ 100% ความยาว 25 นิ้วไม่ต้องกลัวโปรนะคะ199 บาทค่ะนะคะ กระโปรงตัวนี้มันจัดโปรโมชั่นให้199 บาทเรียนเชิญ พิมพ์รหัสนะคะ กระโปรงผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงานผ้าทอและก็อัดกาวเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ หน้าจอปกตินะคะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะ ความยาว 25 นิ้วนะ แล้วจะรู้ว่าทำไมเขาถึง F เป็นคนละ 5 ตัว 6 ตัวนะคะ รอบแรก F ไปดูแค่ตัวเดียวก่อนนะ มอม้างองู และก็ตามในสายค่ะนะคะ มอม้างองูนะคะมันมีเอวนะคะ 26 ค่ะ 28 ค่ะ 30 ค่ะ 32 34 36 199 บาทค่ะนะคะ พิมพ์รหัสมอม้างองู และก็ตามด้วยเอว 26 28 30 32 34 36 199 บาทเรียนเชิญค่ะ สวยมากค่ะ และกางเกงนะคะ พิมพ์รหัสรอเรือดอเด็กและก็ตามด้วยเอวนะคะ กางเกงนะคะ พิมพ์รหัสนะคะ รอเรือดอเด็กและก็ตามด้วยเอว26 28 30 32 34 36นะคะ259 บาทนะคะ และรอเรือดอเด็กไซส์38 289 บาทเรียนเชิญค่ะนะคะ ส่วนเสื้อมีสีสีนะคะตัวนี้ค่ะนะคะ เสื้อสีสีนะคะสีโอรสที่แหม่มใส่อยู่ค่ะนะคะ สีโอรสตัวนี้นะคะ พิมพ์รหัสลอลิงบอใบไม้199 งานผ้าฝ้ายไทยนะคะ เป็นงานผ้าทออัดกาวเรียบร้อยนะคะ สีไม่ตกผ้าไม่หดขยำให้ดูชัดเจนไม่มีคำว่ายับนะคะ สีโอรสพิมพ์รหัสลอลิงบอใบไม้สีโอรสค่ะนะคะ สีม่วงค่ะลอลิง จอจานสีม่วงค่ะนะคะลอลิง จอจานสีม่วงค่ะนะคะ และนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นลอลิง ยอยักษ์สีเขียวค่ะนะคะ199 บาทนะคะลอลิง ยอยักษ์สีเขียวค่ะนะคะ และนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองเทาค่ะนะคะ เหลืองเทานะคะลอลิง รอเรือนะคะ และก็ตามในไซส์ค่ะนะคะ199 บาทเรียนเชิญเลยนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็มีโบดำด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณพี่ขาแบบมีโบ ตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร โบดำด้วยนะคะ คุณพี่ขาแหม่มมีโบสีดำมาจัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ คุณพี่นะคะ โบดำตัวนี้คุณพี่ขาดูนะคะ นี่คือโบติดเสื้อไว้ทุกค่ะนะคะ ถ้าเราใส่เสื้อที่แบบว่าสีที่ไม่ใช่สีดำเนาะเราก็สามารถติดโบไว้ทุกได้นะคะ นี่คือโบสีดำค่ะนะคะแหม่มจะมีเลข9ให้แบบนี้ เพราะว่าท่านเป็นสมเด็จราชินีขององค์รัชกาลที่9นะคะ เลข9ตัวนี้นะคะ ความส่วนสูงจะเป็น4เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีหมุดเป็นเข็มกลัดอยู่ด้านหลังแบบนี้ เอามาจับโปรโมชั่นให้ตัวนี้เป็นงานโลหะอย่างดีเลย29 บาท พิมพ์รหัสบอใบไม้01ค่ะ โบดำนะคะ พิมพ์รหัสบอใบไม้01นะคะ29 บาทนะคะ เป็นงานโลหะอย่างดีแหม่มสั่งผลิตทำแล้วก็มีเลข9ให้แบบนี้ด้วยนะคะ พิมพ์รหัสบอใบไม้01ค่ะรับพิมพ์มาเลยค่ะนะคะ โบดำสวยๆนะคะ ชอบตัวไหนนะคะ พิมพ์มาได้เลย